สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะ พามาชมดอกไม้แดงนะครับ ไม้แดงนะครับเป็น ไม้เศรษฐกิจนะครับ ลักษณะของ ดอกของไม้แดงนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นดอกสีขาวนะครับ เป็นพวง เหมือนพวงมาลัยนะครับ และก็จะร่วงหล่นเต็มพื้นนะครับ ไม้แดงนะครับจัดว่าเป็นไม้เศรษฐกิจ สำคัญของไทยนะครับ เพราะว่าเป็นไม้เนื้อแข็ง ที่มีคุณภาพดีนะครับ